สวัสดีครับผมโค้ชยุทธนายหน้าดี.com วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเคลมประกันโควิดนะครับซึ่งหลายๆท่านได้ซื้อประกันโควิดไว้นะครับบางท่านอาจจะซื้อบริษัทเดียวนะครับหรือบางท่านอาจจะซื้อจากหลายบริษัทนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีการเคลมประกันโควิดนะครับแบบตรวจเจอจ่ายนะครับหรือแบบมีค่ารักษาพยาบาลนะครับและค่าชดเชยรายวันนะครับจนถึงนะครับการรักษาจนถึงอาการโคม่านะครับว่าแต่ละแบบแผนนะครับถ้าเราจะเคลมขึ้นมานะครับเอกสารที่ใช้นะครับจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ การเคลมประกันแบบตรวจเจอจ่ายนะครับเอกสารที่ใช้ประกอบในการเคลมมีดังนี้นะครับ1นะครับแบบฟอร์มเรียกร้องค่าสินไหมนะครับแบบฟอร์มตรงนี้นะครับเราก็สามารถขอได้จากทางบริษัทประกันภัยได้นะครับ ข้อ2นะครับใบรับรองแพทย์ฉบับจริงนะครับในกรณีนะครับที่เราซื้อไว้หลายบริษัทนะครับก็ให้ทำสำเนานะครับที่มีการรับรองพร้อมประทับตาจากทางโรงพยาบาลนะครับถ้าเราซื้อไว้หลายบริษัทนะครับจะต้องทำสำเนาใบรับรองแพทย์ไว้นะครับข้อ3นะครับผลการตรวจเชื้อโควิดนะครับ ข้อ4นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ข้อ5นะครับสำเนาสมุดบัญชีธนาคารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเอกสารประกอบการเคลมนะครับสำหรับ แผนตรวจเจอจ่ายนะครับ ต่อมานะครับเป็นการเคลมค่ารักษาพยาบาลนะครับค่ารักษาพยาบาลจากการรักษาโรคโควิดนะครับเอกสารที่ใช้ประกอบการเคลมมีดังนี้นะครับ1นะครับแบบฟอร์มเรียกร้องค่าสินไหมนะครับ 2. ใบรับรองแพทย์ที่ระบุอาการสำคัญผลการวินิจฉัยโรควิธีการรักษานะครับ ข้อ3นะครับผลการตรวจโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากห้องแลบนะครับ 4. ใบเสร็จรับเงินฉบับจริงนะครับการเคลมแบบค่ารักษาพยาบาลจะต้องใช้ใบเสร็จ รับเงินฉบับจริงเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราซื้อไว้หลายบริษัทนะครับแบบมีค่ารักษาพยาบาลก็จะเบิกได้เพียงบริษัทเดียวนะครับ ข้อ5นะครับเอกสารอื่นๆที่บริษัทร้องขอตามความจำเป็นถ้ามีนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเอกสารประกอบในการเคลมแบบมีค่ารักษาพยาบาลนะครับ ครับส่วนการเคลมแบบค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลนะครับเอกสารที่ใช้ประกอบก็มีดังนี้นะครับแบบฟอร์มเรียกร้องค่าสินไหมนะครับข้อ2นะครับใบรับรองแพทย์ที่ระบุอาการสำคัญผลการวินิจฉัยโรควิธีการรักษานะครับ ข้อ3นะครับผลการตรวจโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากห้องแลบนะครับ ข้อ4นะครับสำเนาใบเสร็จรับเงินที่แสดงค่าใช้จ่ายนะครับ การเคลมแบบมีค่าชดเชยนะครับ ก็สามารถใช้สำเนาใบเสร็จรับเงินได้นะครับ ข้อ5นะครับเอกสารอื่นๆที่บริษัทร้องขอตามความจำเป็นถ้ามีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเอกสารประกอบการเคลมแบบ ค่าชดเชยนะครับ การเคลมแบบอาการโคม่านะครับ ก็เป็นการรักษาจนถึงการติดเชื้อถึงขั้นโคม่านะครับเอกสารที่ใช้ประกอบการเคลมมีดังนี้นะครับ 1. แบบฟอร์มเรียกร้องค่าสินไหมนะครับ 2. นะครับใบรับรองแพทย์ที่ระบุอาการสำคัญ ผลการวินิจฉัยโรควิธีการรักษานะครับข้อ3นะครับผลการตรวจโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากห้องแลบนะครับ ข้อ4นะครับเอกสารอื่นๆที่บริษัทร้องขอตามความจำเป็นนะครับ ข้อ5นะครับแฟ้มประวัติการรักษานะครับตรงนี้ก็เป็นเอกสารประกอบการเคลมแบบอาการโคม่านะครับ ครับการเคลมประกันโควิดนะครับเงื่อนไขการเคลมและเอกสารที่ใช้ประกอบของแต่ละบริษัทนะครับอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับดังนั้นนะครับให้เราปรึกษากับทางบริษัทประกันหรือตัวแทนที่เราทำการซื้อไว้อีกครั้งนะครับว่า แต่ละบริษัทนะครับมีเงื่อนไขและเอกสารที่ใช้อะไรบ้างนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีประกันโควิดนะครับหรืออาจจะซื้อไว้แล้วแต่ว่าต้องการบริษัทอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ได้นะครับ ว่าแต่ละบริษัทนะครับที่เปิดขายอยู่นะครับมีแบบแผนอะไรบ้างนะครับถ้าสนใจนะครับก็กดเข้าไปซื้อบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ท้ายนี้นะครับนายหน้าดี.com นะครับก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ